ไม่เคยเป็นครั้งแรก
ไม่ก่อนที่จะจอดำอ่ะได้มีอ๋อดาด้าไม่ได้อ่านข้อความเนาะ
เออ ไม่ได้อ่านเพราะว่า
บางทีมันจะมีเตือนมาข้างหน้ามาระหว่างไลฟ์สดนะ
อืม
อ๋อ ไม่ได้อ่านเลย
ใช่เหมือนที่เราถ่ายหนังตอนนั้นน่ะ
อืม
อืม
มันก็จะเตือนมา
แจ้งเตือนมาเลย
แจ้งเตือนบอกให้รีบรีบไม่งั้นโดนโดน
<laughs>
อืม
ต้องรีบมาหาอาจารย์เสือเลยก็นั่งถอนหญ้าอยู่
อืมป้าดาหน้าเสียเลย
ก็ ก็ตกใจนะ
เอ้า จริงๆถ้าเจอเรื่อง
หน้าจอคนดูก็ดำ
เออ
หน้าจอคนดูก็ดำตอนนี้นอกจากเจ้าของช่องจะดำแล้วคนดูก็ดำ
อืม หรือว่ามันอะไรมันเต็มหรือเปล่า มันเต็มแล้ว Gmail มันไม่แจ้งเตือนมาบอก
ยังไม่เต็มมันจะเต็มที่ยี่แปดมันบอกอยู่
แล้วเราจะแก้ไขยังไงเสือ
ก็เดี๋ยวมันมีวิธี
เออ เดี๋ยวจะให้เสือช่วย
Gmail ปกติข้อความหน้าจอ
ไปร่มอีกหน่อยนะเสือ เสือจะอยู่
ข้อความหน้าจอปกติ
จะอยู่แดดนั่น
อ๋อ พี่พี่กันจมนโทรศัพท์ดาด้าอยู่อยู่ไลฟ์สดแล้วก็ดำเลย
เป็นไงเข้ามาในไลฟ์สดแม่ดาเป็นยังไงบ้างดำไหม
มันจอดำ
ไลฟ์ลองเข้าไปช่องป้าดาให้หน่อยค่ะว่า
เห็นแม่ดาไหม
ดำไหม คืออยู่ๆมันก็ดับวูบดำไปเลย
มันอยู่ไลฟ์สดยังอยู่แต่ว่ามันดำหน้าหน้าจอมันดำจะไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อหน้าจอมันดำ
อืม
เอฟ ซี บอกว่าเสียงยังได้ยินอยู่แต่มองไม่เห็นภาพ
อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงหรอกงั้น
นั่นแหละ โอ้ก็ตกใจนะ
อ๋อนะงั้นนะงั้นน่าจะเป็นที่หน้าจอ อืม เอ๊ะเราก็เคยเป็นอยู่ครั้งหนึ่งไม่ใช่บอกแบบนี้นะ
แต่ถ้ามันเป็นที่อีเมลหรือว่า กดอะไร
ไม่ถ้าเป็นมันยังไลฟ์สดได้อยู่นะ เขาบอกว่าได้ยินเสียงอยู่
โอ้ ขอบคุณอาจารย์เสือ
<laughs>
โอ้ย ดีใจดีใจเกือบจะร้องไห้แล้วนี่
โอ้ดีใจลั่นเฮลั่นเฮลั่นแล้ว
โอ
ได้คืนแล้วได้คืนแล้ว โอ้้ยเนาะ <chuckles>
ก็นั่ง
เห็นหรือยัง เอฟ ซี เห็นหรือยัง
เห็นหรือยังคะแม่ดาก็ก้มหน้าก้มตาถอนหญ้าอยู่ดีๆมันก็ปุ๊บมา
โอเคได้แล้วได้แล้ว
เห็นหรือยังเห็นหรือยังคุณผู้ช้ม
โอ
โอ้
ยดาด้าถึงกับดีดาด้าแล้วเออ
ย ขอบคุณอาจารย์เสือนะ
แล้วเดดีใจดีใจ
ดีใจดีใจดีใจ ไม่รู้ว่า
ดีใจกับดาด้าด้วยเอา
ถ้าเสือไม่อยู่นี้แม่ดาจะต้อง
ไอ้เราก็เป็นห่วงเนาะ
ถ้าเสือไม่อยู่นี่แม่ดาจะต้องร้องไห้แน่ๆเลยนะ
เออ
เพราะว่าไม่รู้จะไปวิ่งไปหาใคร
เอาเข้าใจอยู่
กลัวช่องหาย
เออ
อ้าวจริง
สีหน้าเมื่อกี้แบบ
สีสีหน้าประดาเมื่อกี้เข้าใจตอนที่แอดแอนโดนเลย
เอ้าถ้ามันดับปุ๊บนี่ความรู้สึก
อืม
เมื่อก่อนจำได้ไหมตอนที่ช่องเดิมเขาอ่ะ
นี่มันมาเลยนะ เออ
อ่าช่องอะไรเมื่อก่อนชื่อช่องแม่ดาชาแนลเหรอ
เออ
แม่ดากกอก
เออ
อ๋อแม่ดากกอกสมัยนั้นก็ร้องไห้ไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ
นั่นแหละ โอ้ยร้องไห้จะเป็นเดือนเลยนะเสือ
อ่า
เอฟซีบอกสงสารดาด้าจังถ้าไม่มีเสือนี่ก็โอ้โหไม่รู้จะยังไงเนี่ย
นั่นแหละถ้าไม่
จริง คือตอน
นั่นแหละ
เห็นแล้วค่ะนะ
เนี้ยต้องอาศัยเสือแล้วตอนนี้น่ะ
ถ้าเสือกลับสุรินทร์นะเรา
เก่งจังเสือครับผมโอเคนะนะ
เออ นะ
ขอบคุณม
มาแล้วมา
อ่าขอบคุณ
ากค่ะ
แล้วนะครับ
เสือด้วย
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณเสือด้วย อ่ะ นะ
ขอบคุณนะคะเอฟ
ยิ้มได้แล้ว
ซี
อืมยิ้มได้แล้ว
ยิ้มได้แล
ยิ้ม
เมื่อ้กี้น่ะ
ว
ได้แล้ว
เศร้าแบบโอ้โหหน้าแบบ
ขอบคุณเอฟ ซีนะคะ ที่ยังอยู่นะคะขอบคุณมากๆ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้ดาด้าเด้อเอฟ
ขอบคุณเสือมากๆเลย
ซี เด้อ
กลัวช่องหายเพราะว่าประสบการณ์ตอนนั้นทำให้แบบฝังใจมาแล้วไง
ใช่โอ้ย
ใช่
เหมือนกันเลย
<laughs>
เหมือนกัน
คือเราเราเคยลุ้มเราเคยล้มแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันก็
เราก็มีประสบการณ์ฝังใจมา
อืม
กลัวนะ กลัวมากเลยนะ กลัวที่สุด
ยิ่ง ยิ่งถ้าเป็นสมัยนี้นะโหมันต้องใช้เวลานานมากนะมันไม่เหมือนสมัยก่อน
แม่ดายังไม่รู้ว่า
อืม ต้องดูแลดี
มันอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าเราล้มหรือว่าเราพลาดไปแล้วนะมันท้อแท้หมดกำลังใจคือมัน
ๆใช่
เรามองแล้วมันเรามองภูเขาไกลๆน่ะ มันยังเดินไปถึงนะแต่ว่าความหวังที่เราจะทำ
เออ
YouTube ใหม่นี้ มันไม่มีจุดหมายเลยนะ มันคือมันไกลแสนไกลเลยนะ
อืม
อืม
จ้ะ
และยิ่งทุกวันนี้นะ ยิ่งยาก
อืม
โอเคอ่ะ
อ่ะ
ค่
ไป
เป็นกำลังใจดาด้าเนาะ
ะขอบคุณค่ะ
จ้ะจ้ะ
ไปไปเราไปต่อนะ
อ่ะไป โอ้ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบแปดโมงแล้ว เดี๋ยวเอฟซี
ของเราก็ชั่วโมงกว่านะเนี่ย
อืมไป
ขออนุญาตลงไลฟ์
เรา
เดี๋ยวเราก็เราก็จะได้ลงไลฟ์เหมือนกัน
ก่อนเด้อหมดเวลาไลฟ์แล้ว
ตกใจตกใจนะ เอฟ ซี
ดอกไม้สวยมากนะฮะตอนนี้คอสมอสนะครับกำลังบานนะฮะเข้าสู่หน้าร้อนนะฮะต้องเรียกว่าคอสมอสที่วังปู่เนี่ยนะฮะมาทุก season นะครับหรือว่ามาทุกฤดูกาลเนาะนะฮะตอนหน้าหนาวนะครับนะก็ออกดอกนะฮะพอหมดหน้าหนาวนะใบเอ่อเขาเรียกว่าเมล็ดร่วงนะฮะก็แตกยอดนะแตกต้นแตกใบขึ้นมาใหม่นะบานเข้าหน้าร้อนนะฮะเดี๋ยวพอหมดหน้าร้อนมันร่วงปุ๊บก็ร่วงใหม่งอกใหม่เจอฝนก็ขึ้นมาใหม่นะก็บานนะอีกรอบหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นน่าจะเป็นดอกไม้ที่น่าจะนะคุ้มค่าสำหรับการปลูกนะปลูกครั้งเดียวแล้วนะออกดอกออกนะผลิดอกออกผลให้เราได้ชื่นชมความสวยงามตลอดเลยเนาะนะฮะสวยนะฮะกำลังดีเลยนะเนี่ยนะอยู่ตำแหน่งนี้นะพอดีมากนะมองไปนะเห็นนะลานองค์ปู่นะสวยงามเนาะนะฮะเข้ากับเสื้อดาด้าเลยเนาะนี่ถ้าดาด้าไปยืนตรงโน้นอ่ะอ่ะเราไปยืนด้วยกันดีกว่าดาด้าเราตั้งกล้องเอาไว้ก่อน
เข้ากับชุดดอกไม้เลยป่ะ
เออเราตั้งกล้องไว้แล้วไปทำตอนเราไปเล่นมิวสิกวิดีโอด้วยกันสองคนเร็ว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 นี่มาดาด้ามาดูนี่สวยมากเลย
เออสวยจริงๆ
เออเดี๋ยวเสือกับดาด้าจะไปแสดงนะเป็นพระเอกนางเอกนะนี่
สมมติว่า เอฟ ซี มา เอฟ ซี ก็มาเซลฟี่ได้เนาะนะคะ
อันนี้มุมนี้กำลังสวย
เออเปิดน้ำใส่อันนั้นนิดนึง
ไปไปไป
เปิดน้ำใส่อะไรนะ
ดาด้าเดินจากซ้ายเดินช้าๆนะเราเดินจากขวา
น้ำมันค่อยบ่อาจจะโอเค โอเค
ดาด้าเดินจากซ้ายเสือเดินจากขวานะ
ดอกไม้สวยมากๆ
สามสองเธออยู่ไหน
อยู่นี
เธออยู่ไหน
่ อยู่ตรงนี้ที่วังปู่
อยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลยโฉมตร
ยังรอูเธออยู่เสมอ
อ้าวแล้วเราก็เจอกันแล้วเธอมาอีกเธอมาอีกเธอมาอีกเรามองไม่เห็นกล้อง
โอ้โห ดอกไม้สวยมากเลยนะ เอฟ ซี
เป็นไงครับเสื้อสีชมพูของเรา
อืมชม
เข้ากับ นะความสวยงามนะฮะ
สวัสดีค่ะชมพูทั้งตัวและหัวใจเลยนะเนี่ย
อันนี้คือชมพูทั้งตัวนะฮะ
ชมพูทั้งตัวเลยนะ ดอกอันนี้ก็สีชมพูนะนี่ hollyhock นี่
ฮอลลี่ฮอกปกติ hollyhock จะมีสีออกส้มออกแสดออกเหลืองออกแดงแต่เผอิญว่าตอนนี้ต้น hollyhock ต้นนี้สีชมพูนะฮะเข้ากับนะโคกคอสมอสตรงนี้เลย
มันเข้ากันได้เลยเนาะนี่
อืม
นี่อันนี้ก็นี่อันนี้ก็เข้ากันกับ
อ่าบานชื่นใช่ไหม
บานชื่นก็เข้ากันเลยกับสี
อ่าบานชื่นก็เข้ากันนะฮะ แล้วก็ รักแรกพบ
เออรักและ
อันนี้ก็ถือว่าเข้ากันนะ
บานสะพรั่งเต็มต้นเลย
อืมกำลังบานพอดีเลยนะ อ่ะ แล้วด้านทำมืออย่างนี้ อ่ะเราไปทำงานต่อ
ไป พา เอฟ ซี ชมนะคะความงามแล้วก็เราก็ไปทำงานต่อนะ
อย่าลืมกดไฮไลท์ อย่าลืมกดไฮไลท์ ชอบลืมในบางทีชอบลืม
อีกหน่อยนะ เอฟ ซี อีกหน่อยก็ดาวเรืองพันธุ์ฝรั่งเศสออกดอกก็จะบานสะพรั่งเนาะเสือ
อยู่ตรงไหน
นั่นไง กำลังงามน่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
ดาวเรืองฝรั่งเศสกำลังงามเหรอ
ฝรั่งฝรั่งเศสไอ้ต้นเตี้ยๆน่ะนะ
อ๋อ ต้นเตี้ยเตี้ยสีเหลืองแดงเหรอส้มนะนะ
มันยังไม่
อ๋อนี่ไงเต็มโคกนี้เลย โคกนู้นคอสมอสโคกนี้ดาวเรืองฝรั่งเศสบาด โอ้โห เต็มโคกเลยคุณผู้ชม โอ้โหสวยสวยสวยนะอีกไม่เกิน อีกไม่เกินสองอาทิตย์นะออกดอกเต็มเลยนะฮะ